แค่ผู้หญิงเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย คุณจะเข้าใจว่าทำไมผู้หญิงบางคนถึงเลือกผู้ชายได้อย่างดี มีความสัมพันธ์ที่ดี ทำไมเราถึงเหนื่อยความสัมพันธ์ ทำไมเราอยู่กับผู้ชายแบบนี้ แล้วทำไมเขาไม่เติบโต ทำไมเขาไม่เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ และไม่อยากจะบอกว่าผู้ชายเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจเนี่ยว่าผู้ชายมีการเติบโตที่แตกต่างกัน คุณจะเข้าใจและคุณจะเลือกผู้ชายเป็น ดังนั้นผู้ชายมีการเติบโตอยู่สามแบบนะคะ ระดับแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นเด็กผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายที่ยังไม่ได้โตต่อให้เขามีอายุมาก แต่ถ้าความคิดของเขาที่ไม่สามารถเป็น provider ดูแลผู้หญิงได้เนี่ย เขาก็ยังเป็นเลเวลเด็กผู้ชายที่เอาแต่ใจที่ต้องการให้ผู้หญิงมาดูแล หรือต้องการผู้หญิงที่เป็นเหมือนแม่เขาที่เขาจะร้องเอาตุ๊กตาร้องเอาอาหารอะไรอย่างเงี้ยที่แม่เขาเคยทำแล้วเขาอยากได้ผู้หญิงแบบแม่เขา ซึ่งถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์กับผู้ชายแบบนี้เราจะรู้สึกเหนื่อยมากนะคะ เพราะว่าเขายังไม่โตไงคะ แล้วเราก็ไม่ควรไปนั่งตัดสินพวกเขานะคะ ไม่ควรจะไปเสียเวลาทะเลาะอะไรกับพวกเขาก็ปล่อยเขาไปว่าเขายังไม่โต เลเวลที่สองนะคะ การเติบโตระดับที่สองก็คือเอ่อผู้ชายที่กำลังสร้างตัวนะคะ ผู้ชายที่กำลังค้นพบตัวเอง ค้นหาตัวเอง กำลังเอ่อสร้างตัวให้ตัวเองเป็นผู้ชายอย่างเต็มตัว อยู่ในการตอบคำถามตัวเอง อยู่ในการที่พัฒนาตัวเอง เขาก็จะเลือกผู้หญิงที่เขาสามารถเอ่อไปด้วยกันได้ ผู้หญิงคนนี้ก็จะดูแลเขาได้ เขาจะดูแลผู้หญิงคนนี้ได้ แต่ว่าผู้ชายกลุ่มนี้จะไม่สามารถโฟกัสผู้หญิงได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเขามี single focus นะคะ ซึ่งผู้หญิงจะเป็น multiply focus นะคะ โฟกัสได้หลายแบบ แต่ผู้ชายเนี่ยจะมีการโฟกัสได้แค่อย่างเดียว ดังนั้นเมื่อเขาสร้างตัว เขายังไม่พร้อม เขาก็จะโฟกัสที่ตัวเองก่อน จนกระทั่งเขาพร้อมนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่กับผู้ชายกลุ่มนี้ เราก็จะต้องเหนื่อยในการที่จะคอย support เขา เอ่อ เรียกร้องอะไรไม่ได้เยอะ เพราะว่าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้อย่างเต็มที่ ถามว่ามีความรักให้ไหม มีความรักให้ แต่ว่าเขาอาจจะดูแลคุณอย่างไม่เต็มที่ หรือเขาอาจจะต้องโฟกัสตัวเอง เพราะเขายังไม่ได้เติบโต เขายังกำลังอยู่ในกระบวนการของการสร้างตัวเอง ส่วนเลเวลที่สาม เป็นเลเวลที่สุดยอดมากก็คือผู้ชายที่สร้างตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ผู้ชายที่สามารถมีพลังที่จะดูแลผู้หญิง เอ่อ สามารถเลือกผู้หญิงที่เขาต้องการนะคะ ดังนั้นผู้ชายกลุ่มนี้จะรู้ว่า